สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้มาพ้อกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง พ้อกันในเสาร์ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ มื้อนี้สาวป๊อบพาเข้าป่าบ่ได้มาหาเก็บเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง หลักๆกะสิมากลมันนกมันเทียนนี่คือเก่าจ้ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มากลมันกับสาวป๊อบเด้อจ้ะพี่น้อง ว่าสิได้สิมานบ่มื้อนี้ไปลุ้นไปชมนำสาวป๊อบจ้าช็อตแรกแหกมานจ้ะพี่น้องนี่เด้อจ้ะตัวนี้จะเป็นเครือมันขาวจ้ะ นี่ละจ้ะลักษณะใบเพิ่น มันนกเด้อจ้ะพี่น้องอ่ะลุ้นนำสาวป๊อบจ้ะหลุมนี่ ลุ้นเบิ่งจ้ะว่าพี่น้อง ว่าสิหัวใหญ่บ่ กลง่ายเป็นดินทรายหลวม โอ้ยหัวงามอยู่ตัวล่ะ เออ อ้าวส่งสิมานอยู่เด้อมื้อนี้ หัวบ่สั้นบ่ยาวพอดี หัวพอดีเลยจ้ะพี่น้อง กลง่ายดุนนี่ กลง่ายถึงไหวจ้ะนี่ เป็นมันนกมันเทียนจ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้ะพี่น้องไปต่อ อ้าวอีกคนละสายพันธุ์เด้อจ้ะพี่น้องตัวนี้สิเป็นเครือแดง ใบสีๆนี่จ้ะ คือลักษณะเครือเพิ่นจ้ะพี่น้อง เครือใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องตุ่นเบิงหัวนี่ เพิ่นสีมากขึ้นเรื่อยตามน้ำต้นไม้จ้ะ เอาหลุนเบิงหัวนี่จ้ะพี่น้อง เอาดินทรายสิก้นง่ายอยู่จ้ะพี่น้อง นั่นพ่อหัวแล้ว เป็นตะเบาะลงหัวแท้ตัวนี้เพื่อบักย่าง เอาหลุนเบิ่งหัวนี่จ้ะสมเครือบ่ ถ้าเป็นลงหัวนี่กลเอาหมองเดียวเด้อจ้ะพี่น้อง มันนกมันเทียน หมู่ว่านนี่ย่าง แต่บ่ค่อยมีเลยจ้ะ โอ้ พอแล้วหัวมัน โอ้ เหลือกแฮะ เป็นดินทรายเป็นหลวมจ้ะพี่น้อง มันสิลงเลย โอ้ ยังบ่ทันสุด โอ้สุดแล้ว อ้าวหัวที่สองจ้าพูน หัวพอดีเลยจ้ะพี่น้อง เครือหนึ่งจ้ะพี่น้อง พูนเป็นเลื่อยขึ้นต้นไม้เพิ่นเด้อจ้ะ สูงสูงพุ่นจ้ะ เอารุ่นเครือนี่จ้ะพี่น้องหัวเพิ่นสิใหญ่บ่ กุนมันน้ำสาวป๊อบเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ สิมานบ่มื้อนี้ แต่ว่าส่งสิมานอยู่จ้ะพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้ายังบ่ทันมากล เป็นมันนกมันเทียนจ้ะปีหนึ่ง สิมีฤดูกาลกลอยู่เทื่อหนึ่งเด้อจ้ะเป็นมันปลาจ้ะพี่น้อง บ้านสาวป๊อบเพิ่นสินำ ไปเฮ็ดของหวานไปเฮ็ดบวชจ้ะพี่น้อง เอา หัวคืออยู่จ้ะ เอาเดี๋ยวสาวป๊อบสิเอาขึ้นให้เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวป๊อบสิเอาขึ้นให้เบิ่งจ้ะ สิบ่ให้ขาดเลยจ้ะ โอ้ยยังบ่สุดเลย ขาหักไหมจ้า โอ้ขาหักไหมจ้ะพี่น้องเครือหนึ่งจ้ะพี่น้อง ลงในเงาโอ้สองเครือ แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง ลักษณะใบเพิ่น จะเป็นเครือแดงเด้อจ้ะ โอ้ยังยาวอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง อืมนี่จ้ะพี่น้อง พอดีเลยจ้ะหัวหลุดนี่ สวยๆอ่ะเครือหนึ่งจ้ะพี่น้องพู นี่ไง มันมาลงนี่สะปอบกับมะกุนนี่จ้ะพี่น้อง นี่ พอหัวอะไรเด้อจ้ะพี่น้อง หัวใหญ่งามนี่เด้อจ้ะพี่น้องรุ่นนี้ พอดีเลยจ้ะรุ่นนี้ ยังอีกยาวจ้ะ รุ่นหัวนี่จ้ะพี่น้อง สีใหญ่สียาว โอ้ สุดบ่เนาะ จะสุดดามเสียมจ้ะพี่น้อง วันนี้มาสวยเนี่ยเด้อจ้ะ กินข้าวเช้าแล้วจังได้เข้าป่าจ้ะพี่น้อง สิสองโมงแล้วจ้ะ ดีเนี่ยจังที่ว่าเพิ่นเป็น ดินทรายจ้ะพี่น้องกลง่าย เอา สิเอาขึ้นนะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นในเบื้องจ้ะ บุญน้ำกันจ้ะพี่น้องบุญน้ำกัน ดึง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  ดึงดึงนานบ่สับเด้อ สุดเลยจ้ะ โอ้ยใหญ่ยาวๆจ้ะพี่น้อง หลุนต่อจ้ะพี่น้อง โอ้ยเขื่อน สองเขื่อ จ้ะพี่น้อง มองว่ามันสิลงมองได้นะจ๊ะ นี่แต่เขื่อมันจ้ะพี่น้อง หลุมหนึ่งจ้ะ บางช็อตบางตอนบ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะพี่น้อง ฮะ นี่กำลังพอดีจ้ะพี่น้องงามเลยจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มากลนมัน เบิ่งหัวนี่จ้ะแต่ว่าเครือเพิ่นก็ใหญ่อยู่ เพิ่นสิ หัวใหญ่บ่
มันแห่ใช่ไหม ครับครับ
แต่ว่าดินก้นง่ายจ้ะพี่น้องเป็นดินทราย เป็นหลวมจ้ะ
รับเมาอยู่ที่
ฮะ
เป็นมันแม่กันที่เกิด เครือเครือบนออกเขียวๆ หัวยาวหัวงาม
เดี๋ยวเอาขึ้นให้เบิ่งจ้ะ หัวยังวันสุดอยู่ตัวนี้ อ้าวหัวงามจ้า รุ่นนี้พอดีจ้ะพี่น้อง สวยๆงามๆเลยจ้าสุดคือเก่าบ่หักเด้อจ้ะพี่น้องผู้ กำลังพอดีกินเลยจ้ะจ้ะพี่น้อง พออีกแล้วจ้ะ รุ่นมึงหัวนี้เด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องผู้เครือมีแต่เครือใหญ่ๆ เพิ่นสิลงหัวบ่จ้ะ รุ่นเบิ่งจ้ะพี่น้องผู้ เป็นฝันๆเลย เป็นมันเครือขาวเด้อจ้ะตัวนี้ บางช็อตบางตอนกะบ่ได้ถ่ายบันไดจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ่ายคลิปผู้เดียวก็สิลำบากแน่จ้ะ หัวมันสิยาวบ่ หัวบ่ยาว พอเลยเด้อจากคุมนี่ รุ่นนี้หัวนี่จ้ะพี่น้อง กลมันนกมันเทียนนี่ต้องใจเย็นเด้อจ้ะพี่น้อง ยังสิบ่ซับเพิ่น โอ้หัวใหญ่อยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าหัวมันสิยาวบ่ รุ่นนี้จับป๊อบจ้ะ ไปแล้วบนยาวปันไดจ้ะพี่น้อง หัวพอดีจ้ะ หัวซ้ำนี่ แต่ว่าก็หัวใหญ่อยู่จ้ะ เครือหนึ่งจ้ะใบเพิ่นเหลืองๆเพิ่นแก่แล้วจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งว่าเพิ่นสิลงหัวบ่ เครือใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง จะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิลงบ่ ฮะกลมันน้ำ ลงอยู่ กันเด้อจ้ะพี่น้อง เครือใหญ่แต่ว่าเครือบ่ขึ้นสูงนะ อืม พอกลอยู่ พ่อละจะหัว รุ่นเบิ่งหัวนี่จะว่าสิไงบ่เห็นบ่จ้ะพี่น้องอู้ เลิกๆจ้ะ เดี๋ยวซอป๊อบเอาขึ้นให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง ย้อนแสงนี่เด้อจ้ะพี่น้อง แดดมาแล้วจ้ะ ที่กลมันกะกล สิบ่เอาไอ้เครือเพิ่นออกจาก ต้นใหม่เด้อจ้ะเอาไว้ลักษณะเดิมจ้ะพี่น้อง กลอ้อมลงไปจ้ะ สิบ่ให้เครือเพิ่นตายแล้วก็สิกบ ฝังไว้คือเก่าจ้ะพี่น้องไว้แต่ก้นพี่หนาจ้ะ นะ อุ้ยหัวหลุนนี่พอดีเลยจ้ะพี่น้อง หัวใหญ่อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง หัวพอดีเลยจ้ะเป็นมันเครือแดงจ้ะ เบิ่งหัวนี่จ้ะพี่น้อง หัวสิใหญ่บ่ โอ้พอแล้วจ้ะพี่น้อง หัวใหญ่จ้ะ โอ้ หัวบ่ยาวจ้ะ สมเครือเพิ่นละจ้ะพี่น้องหัวสั้นๆ แต่ว่าก็ใหญ่จ้ะ อีกหลุมหนึงจ้ะพี่น้อง หัวเป็นสิใหญ่บ่ อืมมันถึงเลยจ้ะ ขึ้นมาแล้วจ้ะ หัวพอดีจ้ะพี่น้อง อีกเครือหนึ่งจ้ะพี่น้อง ขึ้นหอดกกใหม่ปลายใหม่เพิ่นจ้ะ มันตัวนี้จะเป็นมันเครือขาวเด้อจ้ะพี่น้องเป็นมันตัวแม่ เบิ่งว่าหัวเป็นสิใหญ่บ่จ้ะ แต่ว่า นี่ก็ เป็นเครือบ่ใหญ่แห้งปานใดจ้ะ โอ้หัวบ่ยาว ตรงเงาเป็นใหญ่จ้ะพี่น้อง กลมันใส่ขวยหมุดหลีนบาดเอ้ย หัวก็งามอยู่จ้ะพี่น้อง หัวใหญ่อยู่จ้ะ แต่ว่ามันอยู่กับขวยหมุดหลีนจ้ะ เป็นจังไดล่ะ ข้าหักใหม่ใหญ่บาน โอ้ย หักใหม่ใหญ่ สิได้หักก็เลยเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ โอ้แต่เสียดาย หัวเพิ่นจ้ะพี่น้องอู้หัวใหญ่ แต่มันค่าหักใหม่จ้ะอยู่กับข่อยหมุดลิ้นน้ำจ้ะ พี่น้องหัวนี่เครือนี่ หัวใหญ่อยู่เด้อจ้ะพี่น้องเพิ่นจะเป็นดินทรายเหลืองๆจ้ะ เอาหลุนตอนเอาขึ้นเด้อจ้ะพี่น้อง ดินนี่หลวมจ้ะก้นง่าย ฮะกุนมันน้ำสาวปอบเด้อจ้ะพี่น้อง เอฟซีที่ทักถามเขามาว่ามันกลอยู่ใสกับปลาเห็ดเหรอจ้ะพี่น้อง โอ้ หัวงามจ้ะพี่น้อง หัวงามอยู่จ้า อืม บ่อีกหัวหนึ่งบ่ โอ้โอ้นี่หัวเก่าเพิ่น หัวเดียวจ้ะพี่น้อง ใส่งามๆเลยจ้ะน้ำเขื่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นตะหัวใหญ่จ้ะ หัวหนึ่งจ้ะโอ้ย มันถือหากใหม่จ้ะพี่น้องหัวนี่
ตัวนี้ก็บ่ถม
ตามเอามากินจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง หลุดมันเคลื่อนนี่อีกจ้ะพี่น้อง ใบใหญ่แฮะ ผสมเครือเลยเครือบักใหญ่หนึ่ง หัวเพิ่นจ้ะพี่น้อง ซ่านทองเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ดุนเบิ่งหัวนี่จ้ะพี่น้อง หัวสิใหญ่บ่ หัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง เป็นมันเครือบ่ใหญ่เด้อจ้ะ แต่ว่าหัวใหญ่จ้ะหัวเป็นสัน จ้ะพี่น้อง ติ่งนี่เลิกเด้อจ้ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นจะเป็นขุมเก่าเพิ่น ติ่งลึกประมาณ สามสิบเซนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง เครือบ่ใหญ่เด้อจ้ะ โอ้ เครือน้อยๆจ้ะนี่ หัวเพิ่นก็งามอยู่จ้ะ จะมีสองเครือเด้อจ้ะพี่น้อง หัวที่สองจ้ะ เครือบ่ใหญ่จ้ะเครือน้อยๆ สุดทุกหัวอยู่เด้อจ้ะ สองเครือสองหัวจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คง สิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละจ้ะฝนกับโปรยปลายลงมาละจ้ะพี่น้องเอาเบิ่งยอดได้ยอดมันซับปอบเด้อจ้ะพี่น้อง บางช็อตบางตอนบ่ได้ถ่ายเลยจ้ะฝนตก ไปต่อบ่ได้ละจ้ะพี่น้องอ้าวนี่มันนกมันเทียนเด้อจ้ะพี่น้องเลยกระตาหนึ่งจ้ะ เอาสำหรับคลิปวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สปอบกับฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละจ้ะ ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นะเมเด้อจ้า เหมือนกับคอยรอลุ้นน้ำสาวปอบจะว่าสาวปอบสิพาไปเฮ็ดคลิปหยังจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละจ้ะสวัสดีจ้า